สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูอรนุชเหมือนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาของวิสรรชนีย์กันก่อนนะคะ ว่าวิสรรชนีย์คืออะไร วิสรรชนีย์ก็คือสระอะนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้คำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เป็นยังไงนะ นักเรียนยังไม่ต้องตอบครูตอนนี้นะคะ ให้ฟังเพลงนี้ให้จบก่อน ฟังจบแล้วค่อยกลับมาตอบครูอีกครั้งว่าคำประวิสรรชนีย์คืออะไร
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกับปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
ฟังเพลงจบแล้วตอนนี้เด็กๆคงตอบครูได้แล้วนะคะว่าคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ ถูกต้องค่ะนักเรียนคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ผสมกับสระอะและคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงก็จะออกเสียงอะเต็มเสียง ซึ่งมีด้วยกันอยู่2แบบ แบบที่1ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า และแบบที่2ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลังนะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บะหมี่ คะน้า สะพาน คำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้าก็จะมีรูปอะอยู่ที่พยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียงที่พยางค์หน้า ต่อไปมาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลังกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พาหนะ ศีรษะ ศิลปะนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะก็จะออกเสียงอะเต็มเสียงที่พยางค์หลังนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ผสมกับสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะเวลาอ่านออกเสียงสระอะจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็จะมีด้วยกันอยู่2แบบนะคะ แบบที่1ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า แบบที่2ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์และออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อนามัย พลังงาน อธิบาย นักเรียนสังเกตดู3คำนี้นะคะ ไม่มีสระอะแต่ออกเสียงอะและออกเสียงอะแค่เพียงกึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกคำเหล่านี้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แต่ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำกันบ้างนะคะ เช่น สุขภาพ จักรยาน วรรณยุกต์ นักเรียนดู 3 คำนี้นะคะ ไม่มีรูปสระอะ แต่ออกเสียงอะ และออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำนะคะ เราก็จะเรียกคำลักษณะแบบนี้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนคำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ประสมสระอะและคงรูปสระอะไว้ เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงอะเต็มเสียง ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะประสมสระอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะ เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงอะแค่เพียงกึ่งเสียง สำหรับสิ่งที่นักเรียนต้องทำส่งครูในวันนี้นะคะ ก็คือแบบทดสอบท้ายบทเรียนจำนวน 10 ข้อ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ นักเรียนเพียงแค่นำตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องไปเติมเท่านั้นนะคะ ตั้งใจทำ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูตรวจเพื่อให้คะแนนด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะนักเรียน